Dynamic Health คือนวัตกรรมของทรัพยากรเนื้อหาเชิงประจักษ์ ออกแบบมาเพื่อช่วยให้พยาบาล นักศึกษา และบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ได้รับคำตอบที่รวดเร็วและแม่นยำสำหรับคำถามต่างๆ ทางคลินิก และส่งเสริมวัฒนธรรมการปฏิบัติงานที่อิงหลักฐานเชิงประจักษ์ ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นสำหรับผู้ป่วย ในวิดีโอนี้เราจะนำเสนอภาพรวมของฟีเจอร์และฟังก์ชันการทำงานของ Dynamic Health โปรดทราบว่าอาจมีความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันของ Dynamic Health ที่สถาบันของคุณบอกรับใช้งาน ในกรณีนี้แถบเครื่องมือสีน้ำเงินจะแสดงตัวเลือกต่างๆ ที่เห็นในเมนูแบบ Skill Drop Down คุณสามารถตั้งค่าบัญชีส่วนบุคคลเพื่อใช้งานฟีเจอร์ส่วนบุคคลทั้งหมดของอินเทอร์เฟซนี้ รวมถึง CE และด้วยบัญชีส่วนบุคคล คุณสามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้จากทุกที่ รวมถึงเบราว์เซอร์บนอุปกรณ์มือถือของคุณ หรือคุณสามารถสร้างบัญชีใหม่ โดยการเข้าถึงผ่านเว็บไซต์ของสถาบันคุณ คลิกไอคอน Account แล้วเลือก Register Now เริ่มป้อนคำค้นหาของคุณในช่องการสืบค้น โดยขณะที่คุณพิมพ์ Dynamic Health จะแสดงหัวข้อและการค้นหาที่ตรงกับคำค้นหาของคุณ เลือกหัวข้อ Dynamic Health ในส่วน Go to เพื่อไปที่หัวข้อนั้นโดยตรง หรือเลือกคำค้นหาภายใต้ Search for เพื่อดูรายการผลลัพธ์ หรือคลิกแว่นขยายได้ตลอดเวลาเพื่อดูรายการผลลัพธ์ การแสดงผลเริ่มต้นหลังจากการค้นหาคือแท็บหลัก คุณสามารถจำกัดผลการค้นหาได้โดยคลิกที่ Content Type Patient Population หรือ Specialty ในคอลัมน์ด้านซ้าย หากมีเอกสาร Patient Handout ที่เกี่ยวข้องกับการสืบค้นของคุณ คุณสามารถเข้าถึงได้จากแท็บ Patient Handout หรือจากภายในรายการผลลัพธ์ของคุณ อ่านหัวข้อโดยคลิกที่ชื่อ Hyperlink ใช้แท็บที่ด้านบนของรายการผลลัพธ์ เพื่อจำกัดผลการค้นหาให้เหลือเฉพาะวิดีโอ Image Patient Handout หรือ Leadership Content ไปที่หัวข้อที่ต้องการโดยเฉพาะโดยใช้ลิงก์ทางด้านซ้าย เมื่อต้องการดูหมวด Skills ให้คลิก Procedure ในคอลัมน์ด้านซ้าย เพื่อไปที่ส่วน Procedure Steps ของเพจ คุณสามารถดูข้อมูลอ้างอิงได้โดยคลิกที่ลิงก์ Reference ในคอลัมน์ด้านซ้าย หรือคุณสามารถไปยังข้อมูลอ้างอิงได้โดยตรง โดยคลิกที่หมายเลขอ้างอิงแบบ Hyperlink ซึ่งอยู่ในหน้าเนื้อหา คุณสามารถเพิ่มบุ๊กมาร์ก พิมพ์ หรือแชร์เนื้อหา Dynamic Health ได้ โดยใช้ลิงก์ที่ด้านบนของหน้า และสามารถกลับไปยังหัวข้อที่บุ๊กมาร์กไว้ได้จากใน My Bookmark โดยคลิกที่ไอคอน Account ใน Dynamic Health คุณยังสามารถค้นหาข้อมูลของโรคและอาการ สัญญาณและอาการ การทดสอบและห้องปฏิบัติการ การดูแล ยา เอกสารแจกสำหรับผู้ป่วย และเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ ตัวอย่างเช่น เราจะเริ่มต้นด้วยการคลิกที่ Skills และเลือกหมวดหมู่ Skills Category แล้วคลิกที่หมวดหมู่เพื่อเปิด Skills ที่คุณต้องการเรียกดู คุณสามารถปรับแต่ง Skills ที่คุณต้องการค้นหาต่อไป หรือเลือก Skill ที่คุณต้องการเพื่อดูผลลัพธ์ เมื่อดูรายการ Skills ที่มีอยู่ คุณสามารถข้ามไปที่วิดีโอหรือรูปภาพที่มีอยู่ได้โดยตรง โดยคลิกไอคอนที่เกี่ยวข้องทางด้านขวา นอกจากนี้ คุณยังสามารถคลิกลิงก์ Help ที่ด้านล่างของหน้าจอเพื่อดูคู่มือผู้ใช้ Dynamic Health ได้ตลอดเวลา